บูดีบูดี เมื่อพวกเรามาเจอกัน
แนนซี่เอ้ยบ่แม่นบ่แม่นแนนซี่
เนี่ยอ่าเอาเดี๋ยวตื่นด้วยนี่นี่เอาดีเอาดีเอาดีอ่ามาดีมาดีเนี่ย <laughs> อีหยังละสองหลังนี่มากวนบ้านเขายัง
เอาคือกดเต้นบ่ได้วะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เอา
โอ๊ย บอกก่อนบอกก่อนเปิดไมค์ก่อนเปิดไมค์ก่อนเปิดไมค์ก่อน
<laughs> เออ
เปิดไมค์ก่อนสวัสดีก่อนเปิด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 
เอา <laughs> เอ็นซีสะดวกด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออ ไปเลยครับ
ไอ้อ้วนห่วย
<laughs>
เขาบอกน้องผู้บ่าวอยู่
อย่า
ว่างี้
อย่าอย่าอย่า เย่ลงหันนี้
อุ้ยโต๊ะ น่าจะเป็นโต๊ะนั่นวะ
เออ
เปิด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 ไมค์ไว้ก่อน
อย่า
ตามล่าหาผู้ชาย โต๊ะลง อย่ายิงน้องนะ เว้ยมันมาเร็วเอ้ยสวัสดี ผู้เรียนอยู่ข้างนอกวะ
เนื้อ อืม
เขาจะตามล่าหาผู้ชาย
<laughs> ผู้ชายยิ่งถือ
Awesome.
อืม
อุ้ย ไอรีเฮียกันเดือดอะเด้อวานี้
อืม เออ มีตัวมา
<laughs> ไอรีเฮียกันเดือดอะเด้อวานี้
มีตัวมามีตัวมา
สงสัยหึงแนนซีเกินไป
อืม ลงมาซอยกันเปียง
<laughs> นี่เด็กมันอยู่ข้างเทิงเนี่ย
เออ
ฮัลโหลสวัสดี น้องนี่ขอโทษนะ ขอโทษไปก่อนเพื่อเป็นผู้ชาย
เอา
ว้าย
นี่
ข้างนอกอ้วนเอาโมเมนต์เขานี่หว่า
เออ
กูตายซ้ำ ขึ้นไปโลดอ้วนขึ้นไปโลดมันมีปืนกากาก
อย่า ใจเย็น รอฉันจะแก้แค้นให้เอง
มาแล้วสวัสดี
ตายเพราะผู้ชาย
เห็นเขาบ่ <laughs> อ้วนห่วยอ้วนเห็นเขาบ่
เห็นเห็น
สวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
โอ้ยอย่ากวนที่ละ
<laughs> ยังไปเดี๋ยวทั้งเทิงกัน เดี๋ยวเขาฟังเสียงมันให้
ฉันได้ยินอยู่ฉันได้ยินอยู่
เอามันบ่ได้ยินนี่หว่า มาแล้วอ้วน <laughs> เออ
มามากวนด่าด่างทำไมเฮ้
เออ
อื
เนี่ย
ม
เนี่ย
เอาตายมอน่ะ
เนี่ย เนี่ย โอ้ยตก โอ้ย
อืม
โอ้ยอีหมอหน่อยๆนี่ก็คือเรียนซาเทละเนาะ
มาสิน้องมาสิน้อง มองสินะมาสิ โอ้ย
<laughs> ตก เย็ดขานอตพูดได้ละนอต มาเอาวงเขาวงเดี๋ยวเขานำทางเอง มามา ศัตรูก็บ่เห็นเขาเขาก็บ่เห็นศัตรู อ้วนมากกำลังม่วน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยว โอ้ย
มาเร็ว ไอ้จ๊อกแจ๊กรออยู่
บ่เห็นหยังเลยดิอยู่นี่
ไอ้จอแจ๊รออยู่ เร็วเร็ว ปิ้ว
อย่าอย่าอย่า
ปิ้ ว
อย่าอย่า
ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
หายาหายา มาแล้วโอเค
จอแจ๊ตกเขา จอแจ๊จะปีนต้นไม้
จอแจ๊
ปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว ติ้ว
จอแจ๊
โอ้
จอแจ๊กวนมาก
ทำไมต้นไม้นี่มันลื่นจังเลย
จอแจ๊กวนหน้าดางมากเลยครับ
<laughs> ปิ้ว ปิ้ว ฟิว เข้าวงกันเถอะเอาจอแจไปด้วยจอแจเดินช้า รอจอแจด้วย จอแจมาแล้วอ้าว ทำไมหนีอ่ะ
มา นี่ตัวบ่งมา
รอจอแจด้วยจอแจเดินช้า <laughs>
โอ้
วงแห้งอยู่เด้มาป่ะป่ะวงแห้ง
ย ยิงเขาบ่น็อกตายตาย
บ่เห็นนำเลยนี่จอแจบ่เห็นหยังเลย
อืมใจเย็น
กวนหน้าด่าเขากันเดี๋ยวจอแจจะกลับไปดู โอเค
Awesome.
ตอนนี้ไม่มีจอแจแล้ว เขาวงเหอะเย็ดเค
อ่า
Good luck, mates.
อืม
Awesome.
เย็ดบ่ตายโอ้ยมีแต่บอทเอา
ขึ้นไปยังหรอบ่หันมาใช่ล่ะอย่าว่าบอดเด้อคนก็บักหลายเด้เฮ็ดขี้บ่มีมียามียาเออเราจะเอาแชมป์ให้ได้ฮะมียาบ่มีอยู่ยังอยู่ไม่ยาเออ
เฮ้ยมันเฮ้ยมันรีเพย์การตายได้นี่วะ
อ่า
กูหูระเบิดขากูมึงเนี่ยว่าเขาลงออก
เออเออบ่เป็นหยังเดี๋ยวเขาจะดูให้ได้แชมป์แน่ตายเหลือแต่บอทอีหลีบ่วะเอาตายซ้ำอืมมาสวยมากเลยมาสวยมากเลยสามตาย แชมป์แน่ๆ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 อืมก็เชื่อเย้
Victory belongs to us.
นี่ จัดไปจัดไปเย้เย้